สองสามวันต่อจากนี้นะครับ อาจารย์เติ้งมองยังไงนะครับ แล้วจะมีความเห็นอย่างไรจะแนะนำอย่างไรดีนะครับ ทิศทางทองคำนะครับ จบหรือยังนะครับ ขาลงจบหรือยังนะครับ แล้วจะเป็นขาขึ้นได้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวฟังคลิปนี้จบนะครับ รู้เลย สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ราคาทองคำนะครับ ปรับตัวลงไปเนี่ยนะครับ ถึงจุดต่ำสุดนะครับ ที่ราคา สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะครับ หลังจากที่จากจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็ปรับตัวลงมาเนี่ยเท่ากับว่าลงมา หนึ่งร้อย เหรียญพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาทองคำครับก็ดีดตัวนะครับ ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยป้วนเป็นที่ราคา สองพันสี่ร้อยสิบห้า จนถึง สองพันสี่ร้อยสิบหก เหรียญในตอนนี้นะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์นะครับ ก็ตอนนี้ค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นนะ ราคาทองแท่งนะครับเอ่อตอนนี้นะครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยก็เคลื่อนไหวป้วนเปี้ยนที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทต่อบาททองนะครับ สองสาม วันต่อจากนี้นะครับ อาจารย์เติ้งมองยังไงนะครับ แล้วจะมีความเห็นอย่างไรจะแนะนำอย่างไรดีนะครับ ทิศทางทองคำนะครับ จบหรือยังนะครับ ขาลงจบหรือยังนะครับ แล้วจะเป็นขาขึ้นได้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวฟังคลิปนี้จบนะครับ รู้เลยว่าจะต้องซื้อขายทองคำอย่างไรนะครับ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็ไป ฟังคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด กันนะครับ ว่ามีดังนี้นะครับ ภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมทั้งหมดของทองคำนะครับ ก็ข่าวดีเลยนะครับสำหรับชาวดอยทุกท่านนะครับ ปัจจุบันนะครับ เทรนขาลงระยะกลางนะครับ เสียสมดุลแล้วนะครับ อย่างที่บอกเอาไว้เมื่อวันจันทร์ว่าถ้าเมื่อไหร่มันเริ่มเสียสมดุลนะครับ ผมจะรีบมาบอกทันทีนะครับ ตอนนี้เสียสมดุลอย่างหนักเลยนะครับ ทำให้จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางตอนนี้ครับ อยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญ นั่นแปลว่าถ้าสมมุติใน สองสาม วันนี้ราคาทองคำนะครับ สามารถทะลุราคา สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ เทรนขาขึ้นระยะกลางครับ จะทำงาน และอย่างที่บอกไว้ว่าเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางปุ๊บ เทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ ก็จะทำงานพร้อมกันทันทีนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อทะลุด่าน สองพั พันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นต่อได้ประมาณ สิบ เหรียญถึง ยี่สิบ เหรียญนะครับ อย่างน้อยๆเลยนะครับ อย่างมากก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญเป็นต้นนะครับ ก็แปลว่าถ้าเราเริ่มไล่ซื้อตั้งแต่ราคา สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปนะครับ เราก็อาจจะฟันกำไรได้ในช่วงประมาณ สองสี่สามศูนย์ จนถึง สองสี่สี่ศูนย์ ได้แบบไม่ยากนะครับ แต่กลับกัน ถ้าเกิดราคาทองคำครับ ดีดตัวนะครับ ขึ้นไปเนี่ยยังไม่ทะลุด่าน สองสี่สองศูนย์ นะครับ ยัง rebound ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ทองคำก็จะปรับตัวกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเป้าหมายแรกในการกลับตัวลงมาครับ จะย่อตัวลงมาที่ประมาณ สองสี่ศูนย์ห้า จนถึง สองสี่ศูนย์เจ็ด นะครับ เป้าแรก เป้าที่สองครับ จะอยู่ที่ สองสามเก้าห้า จนถึง สองสามเก้าเจ็ด แล้วก็เป้าที่สามครับ จะอยู่ที่ สองสามแปดห้า จนถึง สองสามแปดแปด นั่นเองนะครับ นี่คือถ้าไม่ผ่าน สองสี่สองศูนย์ นะ หรือว่าถ้าผ่าน สองสี่ สองสี่สองศูนย์ ขึ้นไปแล้วนะครับ ไปทำกำไรรอบแรกแล้ว แล้วมันย้อนกลับลงมาหลุดต่ำกว่า สองสี่สองศูนย์ ในครั้งนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าที่มันอาจจะปรับตัวลงต่อนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามครับ เราต้องมาดูกันว่า วัน วันไหนก็ตามเนี่ยนะครับ พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยนะครับ ราคาทองคำเนี่ยปิดตลาดเหนือ สองสี่สองศูนย์ ได้หรือไม่นะครับ ถ้าปิดได้นะครับ ก็คืออุ่นใจได้เลยว่าทองคำนะครับ ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แล้ว ฉะนั้น มันมีอาจจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมมาบ้างนะครับ เพื่อขึ้นต่อนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเกิดมันปิดตลาดสูงกว่า สองสี่สองศูนย์ ขึ้นไปได้แล้ว แล้วอยู่ดีมีการย้อนตัวลงมาแรงๆนะครับ ก็นั่นแหละให้รู้ไว้ว่ามันเป็นการย่อตัวลงตามธรรมเนียมนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วผมสรุปเลยนะครับ สองสาม วันนี้นะ อาจารย์เติ้งครับ ขอแนะนำว่าให้เน้นนะครับ เล่นฝั่งเปิดซื้อบายเอาไว้ก่อนนะครับ เสี่ยงเปิดซื้อบายไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำนะครับ ยังยืนเหนือ สองพันสี่ร้อยห้า เหรียญได้อยู่นะครับ พูดง่ายว่าใน สองสาม วันนี้ครับ ผมยึดเอา สองสี่ศูนย์ห้า เป็นเกณฑ์ในการ stop loss ฝั่งเปิดซื้อบายนะครับ ถ้าทองคำยังยืนเหนือ สองสี่ศูนย์ห้า ได้อยู่ บวกกับทะลุ สองสี่สองศูนย์ ขึ้นไปด้วยนะครับ เรามีโอกาสจะได้เห็นนะครับกำไรนะครับในกรอบประมาณ สองสี่สามศูนย์ จนถึง สองสี่สี่ศูนย์ ที่บอกนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาจจะไปจบที่ราคาประมาณ สองสี่ห้าศูนย์ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำครับหลุดต่ำกว่า สองสี่ศูนย์ห้า ลงไปได้นะ เปิดขายเซลล์ตามลงไปเลยครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยนะครับ น่าจะไหลลงต่อนะครับ แล้วก็ เป้าหมายต่ำสุดเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ สองสามเจ็ดศูนย์ ถึง สองสามเจ็ดห้า เหรียญนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค จบสำหรับ Gold Spot นะครับ ในส่วนของคนซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ก็ หกจุดห้า นะครับ ผมพูดแค่สองข้อนะครับ แค่เป็นหัวใจหลักๆ แล้วเอาไปปรับใช้ในพอร์ตของท่านได้เลยนะครับ จุดชี้เป็นชี้ตายของคนที่ซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ เก้าหกจุดห้า อยู่นะครับ อยู่ที่ราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วนๆเลยนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำยังยืนเหนือ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทได้อยู่นะครับ ย่อลงมาซื้ออย่างเดียวนะครับ ยังเน้นให้เล่นฝั่งเปิดซื้อ buy ไว้ก่อนนะครับ เอ่อทองคำนะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยได้ถึงกรอบราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททอง และกรอบที่สองครับจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ นี่คือสองเป้าที่มองว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ได้อยู่นะครับ มีโอกาสที่จะไปถึงสองเป้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำครับสามารถหลุดลงต่ำกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทลงมาได้นะครับ ตามแผนเดิมเลยนะครับ หลุดต่ำกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทลงมาได้นะครับ เราจะได้เห็นกรอบราคาที่ประมาณ สี่หมื่นแปดร้อย จนถึง สี่หมื่นเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ใครจะรอดักเปิดซื้อตรงนี้ก็ได้ หรือจะเล่นเปิดขาย sell ลงมาตั้งแต่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ลงมาก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ลงมาได้ครับ ฟุกจริงๆนะครับ ทองคำเนี่ยอาจจะไหลลงต่อเนี่ยต่ำสุดเนี่ยที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วใครอยากจะเปิดขาย sell ตามลงมา หรือใครอยากจะรอดักเปิดซื้อ buy ตรงนี้ แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่ว่าท่านจะวางแผนในพอร์ตของท่านอย่างไรนะครับ อ่ะ จบผมสรุปให้ทั้ง Gold Spot แล้วก็ทอง ทองแท่งเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ